เซร์คิโอ รามอส ปราการหลังจอมเก่าของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะคะ ประกาศอำลาทีมชาติสเปนอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ หลังไม่อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือคนปัจจุบันค่ะ โดยอดีตแนวรับกัปตันทีมกระทิงดุออกมายืนยันค่ะว่าขอเลิกรับใช้ชาติอย่างเป็นทางการในวัย สามสิบหก ปีค่ะ หลังจากที่หลุยส์เดลาฟูเอนเต้เฮดโค้ชคนปัจจุบันของสเปนออกมายืนยันว่าไม่ต้องการที่จะดึงเขาไปติดทีมชาติ ด้วยการอ้างเหตุผลว่าเขาไม่อยู่ในแผนของการทำทีมค่ะ โดยรามอสนะคะออกมาเปิดเผยว่าถึงเวลาที่ผมจะต้องบอกลาทีมชาติสเปนอันเป็นที่รัก เมื่อเช้านี้ผมได้รับโทรศัพท์จากโค้ชคนปัจจุบัน เขาบอกกับผมว่าจะไม่เลือกใช้งานผม ไม่ว่าผมจะโชว์ฟอร์มได้ดีแค่ไหนก็ตาม ผมมีความเชื่ออย่างตรงไปตรงมาว่า ถ้าผลงานในสนามไม่ดีพอจะติดทีมชาติ มันเป็นเรื่องยอมรับได้ แต่ไม่ใช่เป็นเรื่องอายุหรือเหตุผลอื่นๆ เพราะไม่ควรเอาเรื่องอายุมาเป็นตัวตัดสินเนื่องจากว่ามันไม่ใช่สิ่งที่จะเอามาวัดผลงานหรือความสามารถได้ ผมรู้สึกชื่นชมและรู้สึกอิจฉานักฟุตบอลอย่างลูก้าโมดริช ลีโอเนลเมสซี่ หรือเปเป้ที่ถูกประเมินด้วยฟอร์มในสนามล้วนๆ แต่น่าเสียดายที่สำหรับผมมันไม่เป็นอย่างนั้น เพราะฟุตบอลไม่ได้ยุติธรรมเสมอไป